ลุกลิก อ่าอ่าเสร็จเป็นหยังเป็นหยังดุกดิกจังคอย ไอ เล่นกับอุงอิงตลอดแม้ว่าอุงอิงสิไปเป็นเดือนก็สร้าง เพราะว่า
ไม่พอชิตาละแต่งตัวให้
เพราะว่าอุงอิงเคยถูกดุกดิกหยุมหัว
เท่าไหร่สด
อีหลาแจ้งไหนแจ้งรถลูก
เคยอยู่
ลาพูดอะไรที่คอนเทนต์หยัง
เออ
พอว่ามีอย่างเสียแล้ว
ดุกดิกเคยหยุมหัวอุงอิงสมัย
โอ้ชอบพอ
มาใหม่ๆหยุมหัว
ไปเมื่อไหร่ลืม
นุ่มแรงกันนุ่มอีกมั้ย
สาผมไหม
มันลิงก์กันกับแม่ไหมล่ะ
เอา เขาสิเปิดคอนเสิร์ต
ลองที่หลังขอตรงกองอาบัง
นะ
พอชิตา
ต่อตอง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 
ลองดีๆโอ้ย
โอเค
ฉันรอฟังอยู่
ลาจ้าละคน
ก็นี่ละลองดีๆไผสิไปจำได้
แต่งตัว
เซลองจะเป็น
มันบ่แม่นเพลง
เซลองจะเป็นนี่บ่
พอเพิ่นจะเต้นเมื่อวาน
มันบ่แม่นเพลงไม่ไปจำได้
ที่ลาเพิ่นเบิ่งเมื่อวาน
ไผสิไปร้องได้
เอ้า
เดี๋ยว
มันเพลงบ่
บ่มันเป็นคำจม
เปิดเดี๋ยว เดี๋ยวเปิดเมื่อวานให้ดูก่อน
จมใส่ดนตรีซื่อๆ
บ่พ่อพ่อต้องอยู่ตั้งแต่กระจบไหลโอเคบ่
ผู้ใดก็ลองบ่คือใจแอนได้ล่ะใจแอนลองไปนำเป็นหัว
ดีแล้ว ดีแล้วมือปืนแม่งจะเฮ็ดไปบ้าของกง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องปะนาง
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วตั้งแต่ชีวิตมาอยู่นี่
บ้านน้อง นะคะ ทีมหลังบ้านนะคะ
เอาไหนหัวหน้า
น้องประวานแม่บ้านน้องเอง
หัวหน้า
หัวหน้าที่
หัวหน้า
หัวหน้าเจ็บท้อง
แล้วก็
มือ
อ่าแล้วก
ซิมซิม็ซิมก้อย
ไม่กินอะไร
ช่องทองพูน
บักหอย
ก็ช่าง
แม่น้อยน้อง
มันเผ็ด
โรคกระเพาะเรื้อรัง
กดไลค์กด
กินก้อยบักพริก
เผ็ดเตยบ่ฮู้ว่าบักพริกเผ็ดเตยใส่
แอล
โอ้ยสภาพ ใส่โทรศัพท์ดังดี
แลนหา
กินก้อยบักพริก
แลนหาของกินกันเลย
หัวหน้าหาเลย
เอาผู้ใดเหรียญนำบ่
เอาวีกว่า
โดยอยากว่าน้ำลุง
วีกันเพื่อใส่เพื่อเพื่ออยากด้วย
โด
พอลุง
หืมหืม
โอ้ยลุงเอาไว้ก่อน
เขามาสนใจโด
ให้ตายกันทีละคน
อุ้ยในส่วนร้านนี้อะไร
จะไหนกันนะจ๊ะ
ทำอะไร
มีคอนเทนต์ร้าน
มื้อนี้มีคน
เดี๋ยวพอหยุดยาก็ลูก
มื้อนี้มีคนสละชีพแล้ว
พ่อนั่งนี่ก็ได้
อะไรจะทำอะไร
นั่งลงนั่งลงแต่งหน้า
มัดผมให้พ่อแน่สองข้าง
เฮ้ยนี่หนวดป้านนี่เข้มขนาดนี้ไม่เห็นทดฉีดเลย
เอาบัง
ตั้งนานเทศมือแรกนี่แหละ
หาแสน
ไม่
นั่งยิ้มซื่อๆไม่นั่ง
เอวอะ
ไป
ซื่อๆ
ไอ
นั่งยิ้มก็ได้
ของไม่หน่อยเชื่อมกับเฟซพ่อเอกไหม
อย่าลืมมัดจุกให้พ่อด้วยนะ
ไม่ของไม่หน่อยเชื่อมเฟซพ่อเอกไหมเราค่อยเตรียมก่อน
อะไร เด็กดื้อ เด็กดื้อ
อย่าง
ไล่มาสุดท้ายนี่
เด็กดื้อเด็กดื้อ
เอาพ่อไอ้
เดี๋ยวพ่อ
เด็กดื้อ
เสียบ่ดิ
พ่อเชื่อมเลยอยู่ดิ
ลาที่เป็นแม่ให้พ่อดู
รถให้เขาดมนั่นรถให้เขาดมมั้ง
เฮ็ดคิวยังไง
รถมั้ง
โอ้ยพอลุงเอาไว้ที่หลังเมียเอาให้พ่อตายก่อนไม่ตายเป็นเทละคนไหม
หมอกับเขานั่งกันสามคนนี่แหละ
นั่งนั่งข้างหลังซื่อๆป่ะ
เดี๋ยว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 ผู้ใดคนที่สาม
เขานั่งกันเลยสาม
ผู้ใดสามคน
เอาวีกไม่ดีกว่าเอาวีกไม่ดีกว่าจำได้
ผู้ใดคนที่สาม
ถ้าแม่ฮักเนี่ยใส่ชุดเฉยๆไม่ต้องแต่งหน้าก็ฮาแล้ว
น่า
ต้องใส่วีไงวีจำได้
พอที่นอนนี่เป็นบ่
เบิ่ง
ได้เบิร์ด
เบิ่งเพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาคุ้มเฮาไหวไหม
เลือกชุด
เบิ่งมาคุ้มเฮาไหวไหม
หน้าไม่ต้องแต่งเลย
วันนี้คนติดตามฉันเพิ่มเป็นพันเลยเหรอ
เอา มันมีแต่สีเดียวไง
อืม
เดี๋ยวตัวยาวมันจะเจ็บตาบ่
จัดไป
มากมายขนาดนั้น
อ๋อพ่อลุงเฮ็ดแตะมอง
ไหนโทรศัพท์เจวันมาถ่ายสิ
อันนี้
เออ
เอามาถ่ายเพิ่นแหน่
เป็นเพื่อนในเรื่องเหมือนนี้เด้อแต่ว่าให้อยู่ดี
ดูไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแต่โทรศัพท์ไปแช่ตู้เย็นไม่สิได้ถ่าย
เป็นที่ดีบ่ล่ะ
เอามาถ่ายเพิ่นแหน่
เอ้าแน่ใจเด้
สามสี่คลิป
นั่งเตือนๆมั้ง
เจ๊
นั่งยิ้มซื่อๆมีมีกว่ามี
เจ๊ แต่โทรศัพท์จ้ะ
มีคมปลอมแม่นี่บ่
งองงงงงง
อยู่นี่อยู่ข้างนี้ ท่านตรงไหนบ่พอ อ่ะ
ศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดเหรอ
กำลังเตรียม แต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาเพื่อที่สิไลฟ์สด ถ้าเบิ่งในไลฟ์สดเด้อพี่น้องว่าสิออกมาหน้าตาเป็นแบบใด
เอาลงไปอาบน้ำมาเลย
มีผู้ใดร่วมขบวนการแหน่
เปิดลงให้
ทีมงานนี่เขาเอิ้นทีมงาน
ถ่ายให้เจ๊ด้วย
เอา
ม่วนมันฮา
เอาแต่ที่คอนเทนต์ต้องช่วยกันเด้เคยเล่นนะ
เขาเอิ้นว่าม่วนมันฮาครับพี่น้อง
ดันดีได้มาหาด้วยกัน
อืมบอกไม่ถูก
เออในกี่วัน
บนต้นแต่สิลองเอาบัง โตโตโต
เอาอะไรมาไหมเอาความมา
แต่งกูงามผู้ใดก็งามเบิดแต่ว่า
นี่คือขั้นตอนการ ลงพื้นใช่ไหม
ก็หากี่วัน
โทรหาผู้ร่วมขบวนการแล้ว
ว่าว่ามือหนึ่งมึงจะมาบ่ได้แต่งให้กูงามที่สุดเลย
<laughs> หาช่างแต่งหน้าแล้วบัดนี้หาช่างแต่งหน้าประจำตัวแล้ว
บ่ได้เลย อยู่กับสุสัตอยู่ใส่มาแต่งหน้าให้สวยที่สุดดู มาแต่งหน้าให้สวยที่สุดดู ให้อ้ายนี่แหละ
โดย
จุงกะ พร้อมกับโอน You understand meกิ๊ก you know อืม
สามหก
แล้ว
สี่ศูนย์สาม
สิบนาทีเด้อ มือหนึ่ง
นี่เบอร์เจอผักกะละมังนี่
นาจังคอยเดี๋ยวพวกหอดมือหนูแจ้งไม่ได้ดอก
เออถ้าพาเห็นน่ะมื้อแรกล่ะที่แต่งตลกคือกัน
อันนี้ เอาเดี๋ยวไอ้กี้มามาเปลี่ยนลุคให้พ่อเลย เดี๋ยวเราโทรไปบอกเปลี่ยนซื้อชุดให้กูน้ำหน่อยทันบ่เนี่ย
ไอ้บ่หลง
ใครอยู่บ่เนี่ย
เอาอะไรครับ
วาชิตาเลข
ว่าสิตา
อันนี้ก็อย่างให้เงินเบิดมือเบิดเว้นเลย นี่จ้างสร้างแต่งหน้ามาเองนี่ ไม่ปรึกษาบัดตัวไม่ปรึกษาไม่เลยไม่ปรึกษาองค์หญิงเลยด้วยเลยนี่ มีตังค์ไง
เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับ ว่าเขาจะทำอะไรกัน
มีตังค์อ่ะ
นี่คือ
กินเห็นจะมั่ง
การแสดงบางช่วงบางตอน
เขาปาก นี่คือเขาปาก
ของทีมงาน
ลูกเอาอีกบ่เนี่ย
มวลมันหา
เอาเอาเอา
มีแต่มวลไปหนาครับพี่น้อง
ก็ต้องเอาปากเงียบแบบ
มีแต่มันไปหนา
เอาเขาพี่
เจ้ายังมีอยู่
มีแต่ห้าไปหนาครับ โดบอกว่าแต่งให้โดด้วย โดก็จะเล่นเหมือนกัน
เอาเบาๆเด้อ
เอาเลยก็ต้องซีเรียสเลย หายก็หายไปทำได้ไม่ได้ไม่ซีเรียส
โอ้ยผมบ่เห็นเจ้าหายบ่เทื่อหรอก
เราถึงบอกไงอันนั้นสี่คนที่เล่าจากงานในมือนี่
อุ้ย
คอยไปเคลียร์คดีก่อนมือคอยไปซื้อเครื่องกินมาให้เจ้ามอบอำนาจ
เบิ่งครับ โดนอนถ่านอนโดนอนถ่า ชมไอ้
ได้ ลำโพงมาลูก
กระบวนการ มวลมันห้าครับ
ห้าโล
ลำโพงไม่ลงมา
ยี่สิบบาท ต่อรอบ
แท็บเล็ตด้วยนะ โอเคก็ต้องแจ้งนี่
ผมกลายไปไหม กับสีฟ้าใช่ไหม
ปาก
โอ้
ปากเจอแล้ว
ไล่ไล่สุดจากคนในแผง
ปากเจอแล้ว
ไล่สุดเลย
ไหลสดให้ซ่องใหญ่ตัวไหล ผมบ่ไหลแล้ว ผม ไอ้
อืมไล่
ให้ซ่องใหญ่เพิ่นไหล
พูดให้ป้านางมาไล่ไป
ให้ซ่องใหญ่เพิ่นไล่
ไล่ก่อนไล่ก่อนระหว่างนี้แล้วก็สุดท้ายก็
ไม่เลยไม่ก็ช่องอื่นก็ได้
ให้พ่อแม่คืน
เออพ่อเอกไปไหนอะ
พ่อเอกไปเอาหลับเป็นสำเร็จรูปมาอยู่
อ๋อ ไปถ่า
นี่เนี่ยเราเป็นยังไงเรา
ถ่าให้เขาลาบให้
อาบน้ำก็ได้
มีอยู่แผลหนึ่งอยู่นะจะม้วนนี่ หมอนี่ไหม อยู่บ่งาม เช่นอยู่ที่งามมา
นะรอติดตามครับพี่น้องว่าจะเป็นยังไง กระบวนการ มวลมันหา ผู้ร่วมกระบวนการทีมงานทะลุมิติ
เอา คุณนาง พร้อมยัง
สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีคร
มาไล่สดออกมาพี่ กล้องั
บ
เดี๋ยวค่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไปโดดอย่างน้องห้อน